สวัสดีค่ะ มื้อนี้มา
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวเที่ยงกัน ข้าวเที่ยงไอ้
Jorge.
<laughs> อันนี้ของเพิ่นเด้อ ขนมปัง แต่บักใหญ่ๆ ยาวๆ อยู่ ขนมปัง ขนมปังเรา ของข่อย กับข้าวข่อยก็มี
สวัสดีค่ะ
มีลาบ ลาบสุก แล้วก็ต้มไอ้
ต้มตำ
<laughs> ต้มไอ้ ต้มเนื้อไหม ต้มเอาเนื้ออยู่กระดูกมันนะ <laughs> ผีบ้า เว้าไปจั่งซี้บ่แดน <laughs> มาแล้วค่ะเด้อ กินข้าวเที่ยงกัน หม่องเฮ็ดงานค่ะ บ่เห็นหัวเพิ่น นั่งสูงหลาย <laughs> หัวเราบ่เห็นเลย นั่งสูงเห็นหัวเราก็บ่เห็น แนวกินซ่างหัวมันต้องเนาะ เบิ่งแต่เจ้าของกินก็พอแล้ว แม่นบ่ นี่ล่ะ ไปเอาข้าวก่อน ก็มีข้าว ข้าวร้อนๆ อันนี้กะยังกินเพิ่นกะชีสค่ะ ชีส ภาษาสเปนเรียก queso ผัก ที่ขาดไม่ได้ก็คือเบียร์ <laughs> ผัวนั่งเทิง เมียนั่งลุ่ม <laughs> เนาะ เรายังกินกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้วันศุกร์ มื้ออื่นยามมื้อเช้าว่าสิไปต่างจังหวัดไปเอาลูกชาย เพิ่นทวงโดนแล้วว่า สัญญากับเพิ่นว่า ไอ้ วันเกิดเพิ่นสิซื้อแมวให้ว่าซั่น จับเจือไอ้ อยู่ต่างจังหวัด ไอ้หมู่แฟนน่ะ ลาวมีแมว แมวมันกำลังคลอดลูกซี้นะ ก็เลยถิ่มอยู่ ก็ไว้กับเขาเดือนหนึ่งก่อน พอดีมันได้เดือนหนึ่งน่ะ เขาก็โทรมาถามว่า เฮ้ย มันได้สิไปเอา ก็เลยสิไปเอามามื้ออื่นนี่ล่ะ วันเสาร์สิพาลูกไปเอา เอาแมว อยากได้แมว อยากได้แมวมาเลี้ยง ตอนแรกว่าสิหาหมานะ บาดนี้ พอเพิ่นว่า โอ๊ย หมาแล้วมันยุ่งยาก แนวเฮาอยู่อพาร์ตเมนต์เนาะ เฮาบ่ได้อยู่บ้านแบบว่ามีที่ดอกที่ดินเนาะ อยู่เทิงชั้นสี่ มันก็ลำบาก ยามพามาเยี่ยวมาขี้หมา ต้องพาไปย่างเล่นคือเด็กน้อยเนาะ สู้แมวเฮาซื้อแบบว่าเฉพาะไอ้ทรายมาให้มัน มันก็นั่งขี้นั่งเยี่ยวเองหมดอะ เอาแมว เห็นบ่คะ ค่ะ มาได้เดือนหนึ่งมันก็สิปานมแม่นล่ะตั๊วเนาะ กับข้าวของสามีกับสเต็กเนื้อบดคือเก่า กับซอสมะเขือเทศ ฝรั่งกินจั่งซี้ล่ะ เพิ่นใส่เสื้อคาราบาวแดงมันได้ เพิ่นซื้อมาจากเมืองไทย แต่มันเพิ่นคัก <laughs> กินอยู่หม่องเฮ็ดงานค่ะ มื้อนี้วันศุกร์ พอดีสามีคนสเปนเนาะ เขาเฮ็ดงาน วันศุกร์เขาเฮ็ดงานครึ่งมื้อ เขาก็เลยมากินข้าวนำ กระดูก แค่กระดูกมันแซ่บๆ ได้ล่ะ นี่เห็นบ่ มันมีเนื้ออยู่ เห็นบ่ เออ เนื้อมัน คันเนื้อล้วนๆ ก็บ่ค่อยมักกินปานใด สิมักกินแบบว่า เนื้อติดกระดูกจั่งแซ่บนะ เห็นบ่ เออ มีเอ็นแหน่นะ สุดยอด หอมแดง หอมแดง หอมอินเดีย ได้หยังกินข้าวเนาะค่ะเนาะ กระดูก แซะกระดูก <laughs> ต้มไปเปื่อยกับมันนังแคะ แซ่บดีอะจ้ะ สุดยอด มื้อนี้นัดกับเขา เจ้าของร้าน ร้านขายเนื้อ เขาว่าเนื้อคอมันยังแซ่บว่าซั่น ช่วงคอมันนะ คองัวนะ เขาว่ามันยังมีเนื้อหลาย เขาว่าจั่งซี้ มีเอ็น มีเนื้อ แล้วว่า มื้อนี้เขาบอกให้ไปเอา เลิกงานก็สิไปเอาไว้ต้ม ผัวกินอาหารฝรั่ง เมียกินอาหารไอ้อีสาน <laughs> เข้ากันดีปานหยังเนาะ <laughs> ใครแน่เขาบ่ได้มาวุ่นวายนำเฮา เฮาอยากกินหยังเขาบ่ได้มาว่า บ่ได้สิมาบ่น บางคนแต่ผัวฝรั่งเนี่ย กินนู่นกินนี่น่ะ ผัวว่าให้ได้ บ่ให้กินเด้ ก็ยินมาอยู่ อันนี้บ่มีค่ะ แล้วแต่หล่อนชอบแหละหล่อนกิน ไม่ได้พูด บ่ได้ว่าหยัง ความสุขของเมีย ความสุขของเมียส่ำความสุขของผัว <laughs> พุ้น เนื้อค่ะ เนื้อเปื่อย ค่ะ <laughs> คั่วเนื้อ หอม หอมอินเดีย หอมแดง จั่งเพิ่นคัก เบิ่งหนังบ่ เสียบหูฟัง โอ้ย คักหลาย เบียร์ค่ะ <laughs> กินข้าวก็ต้องมีตามด้วยเบียร์ จั่งแซ่บ <laughs> จักนาทีแล้วเนาะ Cuántos minutos? Para abajo.
44.
¿Qué dice 44? ¿Estás loco? ¿Qué dice? 9 o 45. No, ese no, aquí, ¿has visto? ก็ 44 นาทีแหละเพิ่นว่าซั่น 44 นาทีบ้านเจ้าสมมุติว่าซั่น ถ่ายไปฮอดทันละฮอด 10 นาที <laughs> เนื้อค่ะ ข้าวนึ่งมันหน่อย นึ่งได้ที่มาเบิด เสียถิ่ม คั่วเนื้อแซ่บ คั่วเนื้อเหลือเมื่อวานเนี่ย ก็เลยมาคั่ว อิ่มแล้ว อิ่มไวๆ หอม มันหวาน กินบานกินข้าวเหนียวบานกะหนังท้องตึงน้ำตาหย่อน <laughs> นอนเว้นจังว่ามันอ้วนเด้อนอนนี่ล่ะแล้วก็กินเบียร์พร้อมจั่งซี้นะมันก็เลยอ้วน ผัวกินน้ำโค้ก ผัวกินน้ำโค้ก <laughs> เมียกินเบียร์ เปลี่ยนกัน ปกติผมผู้ชายสิกินเบียร์เนาะ <laughs> แม่หญิงกินน้ำโค้กเปลี่ยนกัน สามีบ่มักกินเบียร์
Guarda qua ma
หืม ¿Qué? ¿Y por qué? Está lleno ya o qué? Pues no que le más poco lo Tupperware. Lleva a casa. Para cena por la noche. โอ้ย ต้มเนื้อก็จะแซ่บแซ่บแซ่บต้มเนื้อเนื้อมันเปื่อยดีดีนะมาตอนซ่อน เนาะ สุดยอด โอ้ยอิ่ม พอแล้วสวัสดีค่ะ โอ้ย14 นาทีแป๊บเดียว เบิดแล้ว คั่วเนื้อ คั่วลาบนั่นนะ เบิดค่ะ <laughs> โอ้ย ไปซ้อนๆต้มเนื้อ เหี่ย ไม่เหี่ยตกไอ้มันผืนนะคะ ตกหมองไอ้ ตัก <laughs> คำสุดท้าย ไปแล้วค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ